ครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาชมอุโมงค์ต้นไม้ที่สวนเอ็นดูฟาร์มรักอีกโซนหนึ่ง โซนตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้สองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวา แต่ละฝั่งนั้นก็มีไม้หลากหลายชนิด โซนตรงนี้ก็อายุประมาณสองปีกว่า ก็จะย่างเข้าสู่ปีที่สาม ตอนนี้ก็กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขนาดย่อม ซึ่งก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง การปลูกต้นไม้ตรงโซนนี้ ช่วงแรกๆเราก็เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกัน ทุกท่านจะพบว่ามีหลักฐานมีร่องรอยของต้นกล้วยเหลืออยู่ นี่ทุกท่านก็จะเห็นว่าต้นกล้วยก็ยังมีหลงเหลือให้ให้เห็น แต่ว่าต้นไม้นี่ก็เจริญเติบโตสวยงาม ก็มีต้นทรงต้นสัก ต้นมะฮอกกานี ต้นไม้แดง แล้วก็ต้นตะเคียนทอง ก็หลากหลายชนิดผสมผสานกัน ก็ฝั่งซ้ายขวา ก็มีความสวยงาม ซึ่งเราปลูกต้นไม้ตรงโซนนี้ ก็จะเป็นโซนที่เราได้ขุดดินจากร่องแล้วก็มาวางไว้ ก็อยู่ราวๆประมาณแปดเมตรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลที่เราขุด แล้วก็เอาน้ำไปพักไว้ที่สระเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราปลูกต้นไม้อยู่สองฝั่งซ้ายขวา นี่ก็มีความสวยงาม มีลักษณะที่ค่อนข้างเขียวขจี ตอนนี้ได้น้ำฝน แต่ว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วง ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นความเขียวขจีมากเท่าไหร่ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วในช่วงเย็นๆ ก็มองเห็นความสวยงามของอุโมงค์ต้นไม้อย่างชัดเจน ก็บางจุดก็จะมีไม้ผลปลูกแทรกเอาไว้ ก็จะมีขนุน มีมะม่วง แต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยทุกท่านจะพบว่าต้นไม้เราปลูกซ้ายขวา อายุประมาณสองปีกว่า บางต้นก็สูงชะลูด บางต้นก็กำลังเริ่มที่จะพุ่งขึ้นสูง ก็คิดว่าหลังจากที่ พ้นหน้าฝนปีนี้ก็คงจะต้นไม้คงจะพุ่งสูงขึ้นอีกมาก ระยะเวลาก็จะครบ สามปีพอดี ซึ่ง ก็ ถ้านับระยะเวลาช่วงของการปลูกและดูแลก็ เป็นช่วงที่ ผ่านหน้าฝนปีนี้พอดีก็จะครบสามปี ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนี่นะฮะ ก็สวยงาม ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชม สวยๆ แต่ว่าเดี๋ยวอย่างไร ตัดหญ้าอะไรเสร็จแล้ว ตัดหญ้าโดยเฉพาะ นี่ทางที่ เราเดินขึ้นมาก็จะมีหญ้าอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าตรงกลางแล้วก็จะเอาหญ้านั้นมาปูไว้ ตรงโคนของต้นไม้ ก็คิดว่าต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับวันนี้ พามาดูต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้ที่สวนเอ็นดูฟาร์มรักอีกจุดหนึ่งครับ ก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวนเอ็นดูฟาร์มรักเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ